สวัสดีครับ ก็สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำการใช้โปรแกรมนะครับ ตัวนี้ก็เป็นโปรแกรม VSDC นะครับ Video Editor นะครับ ฟรีนะครับ ก็คือโปรแกรมตัวนี้เหมาะสำหรับสายฟรีนะครับ ก็เราสามารถหาโหลดกันมาได้นะครับ ก็มีไม่กี่โปรแกรมนะครับที่ฟรี แต่แต่ว่าผมเนี่ยใช้มาหลายตัว ผมรู้สึกว่าตัวนี้เป็นโปรแกรมฟรีที่ดีสุดเลยนะครับ ดีกว่าโปรแกรมที่บางตัวที่เราซื้อมาอีกนะครับ ก็เมื่อเราเปิดขึ้นมานะครับดับเบิลคลิกที่รูปไอคอนนะครับ อ่าคลิกที่รูปไอคอนก็จะโปรแกรมขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ ถ้าเราต้องการที่จะเปิด อ่าเริ่มงานใหม่นะครับ ก็มาตรงนี้เลยครับ new new project นะครับ new project ก็ตรงนี้มีตั้งค่านิดหน่อยนะครับ ชื่ออาจจะเป็นชื่อนะครับ อันนี้ผมเป็นทดทดลองแล้วกันนะครับ อ่าทดลองนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ อ่าสิบหกต่อเก้านะครับ Full เอช ดี หนึ่งเก้าสองคูณด้วยหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ก็คือตรงนี้ ถ้าเราจะเอาลง YouTube นะครับ สิบหกต่อเก้านะครับ แล้วก็นี่เป็นความละเอียดที่สูงสุดที่มีใน YouTube นะครับ หรือว่าส่วนใหญ่ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ มันจะไม่ไป โฟร์ เค หรือว่าอะไรนะครับ ก็ให้เราเลือกตัวนี้แล้วกันนะครับ ถ้าเกิด อ่า ก็ประมาณนี้นะ โอเค แบบนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ความละเอียดก็ส่วนใหญ่ผมจะใช้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ยี่สิบถึงหกสิบ นะครับ อ่า ตรงนี้ผมก็เลือก หกสิบ แล้วกันนะครับ ก็ตรงนี้มันก็จะมาเองอัตโนมัตินะครับ ถ้าเราเลือกตรงนี้ ตรงนี้ก็จะมาเองนะฮะ โอเค ก็ finish นะครับ เดี๋ยวเรากด finish นะครับ อ่า ทีนี้มาตรงนี้นะครับ ขั้นตอนแรกจะเอาวิดีโอเข้ามาทำยังไงนะครับ ก็ add ตรงนี้เลยครับ add object นะครับ ก็เพิ่มได้ เพิ่มได้หลายแบบนะครับ เพิ่มได้หลายอย่าง รูปก็ได้ เสียงก็ได้ วิดีโอก็ได้ แล้วแต่เราจะเอาอะไรเข้ามา ก็มาตรงนี้เลย add object นะครับ ตัวนี้แน่นอนอันดับแรกเราเพิ่มวิดีโอก่อนใช่ไหมครับ อ่ะ วิดีโอเราจะ เราก็เอาวิดีโอเข้ามานะครับ อ่ะ ทีนี้เขาจะ เขาก็จะถามว่าให้วิดีโอวางตรงไหน แน่นอนตรงนี้เรายังไม่มี layer อะไรนะครับ เป็น layer ใหม่เราก็ add new layer เข้าไปเลยครับ ก็สร้าง layer วิดีโอมานะครับ อ่ะ layer วิดีโอนะครับ จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ scene นะครับ ตรงนี้จะเป็นรายละเอียดของแต่ละ layer ว่าเราทำอะไรบ้างนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นภาพรวมนะครับ ถ้าเราดูภาพรวมเราต้องดูตรงนี้นะครับ โอเค ทีนี้จะกด ทีนี้ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มควบคุมนะครับ ปุ่มเล่นเข้ามาว่า อ่า เราทำอะไรเราก็มาเล่นตรงนี้ได้ว่าภาพรวมเป็นยังไงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวที่แสดงว่าวิดีโอตรงเนี้ยที่โชว์ตรงเนี้ยนะครับ ความละเอียดเท่าไหร่นะครับ ถ้าเราไม่ต้องการให้เครื่องทำทำงานหนัก เราก็เลือกความละเอียดไม่เยอะก็ได้นะครับ นะแต่ถ้าเราต้องต้องการจะดูแบบรายละเอียดแบบความคมชัดจริงๆก็ตัวนี้เลยครับสูงสุดนะฮะ สูงสุดก็คืออันนี้เท่ากับค่าที่เราตั้งไว้ในตอนแรกนะครับหมายถึงว่าที่จะโชว์ตรงนี้เป็นวิดีโอจริงๆเลยที่จะโชว์ให้เราเห็นนะครับ โอเคนะแต่คอมก็จะทำงานหนักนะครับ เออผมเลือกแบบกลางๆแล้วกันนะครับตรงนี้ประมาณ อ่าสี่ร้อยแปดสิบนะครับ โอเค ทีนี้มา add วิดีโอเข้ามาแล้วนะครับต้องการที่จะตรงนี้วิดีโอของเราขยับไปมาได้นะครับ ขยับไปมาได้ถ้าเราต้องการที่จะ มองภาพ กว้างๆนะครับก็ เรากดเลื่อนตรงนี้ได้นะครับขยาย นะดูรายละเอียดก็ขยายเข้าไปว่าตรงไหนเป็นยังไง ถ้าต้องการดูภาพกว้างๆก็กดตรงนี้นะครับ ก็จะโชว์ภาพรวมวิดีโอทั้งหมดที่มีอยู่นะครับทีนี้ถ้าเราต้องการ add วิดีโอเพิ่ม add ยังไงก็ มาที่เดิมครับ add เพิ่มเข้าไปนะครับ อ่า ทีนี้ผมจะเลือกวิดีโอที่ไฟล์ไม่ใหญ่มากนะมาใส่นะครับ โอเคพอคลิกปุ๊บ อ่าเขาก็จะมานะครับ อ่าก่อนอื่นนะฮะเดี๋ยวผมแนะนำก่อนดีกว่าสมมติถ้าเราจะต้องการให้เอาเอาวิดีโอมาวางวางข้างหลังตรงนี้นะครับวางข้างหลังตรงนี้ หลังวิดีโออันแรกเนี่ยเราคลิกที่วิดีโออันแรกนะครับ โปรแกรมก็จะรู้ว่าวิดีโออันต่อไปเนี่ยก็จะจะต้องมาวางตรงนี้นะครับ โอเคทีนี้ผมคลิกปุ๊บ อ่ะ วิดีโอ ไหน อ่ะอันนี้แล้วกันปุ๊บผมคลิกปุ๊บนะครับ เขาก็จะมาขึ้นตรงนี้อัตโนมัติเลยจริงๆเขาจะเลือกว่าเราวางตรงไหนนะครับแต่ถ้าเราคลิกไว้ก่อนเนี่ยเขาก็จะรู้ว่า insert to layer เลยนะครับ insert to layer ก็จะติ๊กมาให้นะครับ แต่ถ้าเราติ๊กตรงนี้นะครับ เรากดโอเคเนี่ยก็จะเพิ่ม layer ใหม่มาให้อาจจะเป็น layer ที่อยู่ด้านล่างนะครับเพิ่มเข้ามาต่อเข้ามา แล้วเราคลิกตรงนี้เนี่ย insert to layer ก็มันก็จะมาที่ layer เดิมเลยนะครับเรากดปุ๊บ อ่ะเขาก็จะมาต่อข้างหลังนะครับเป็นวิดีโออันที่สองที่ต่อเข้ามานะครับโอเคนะ โอเคทีนี้ ถ้า เราต้องการจะตัดทำไงนะครับ สมมติเราต้องการจะตัดวิดีโออันอันเนี้ยแบ่งเป็นสองท่อนเนี่ยนะครับ เราก็ลากตัวเนี้ยมานะครับตัวนี้เป็นตัวที่ใช้ทำงานนะครับ เราก็ลากมาปุ๊บเราก็ คลิกที่ใบมีดโกนนะครับปุ๊บ อ่ะเขาจะตัดออกมาเป็นสองท่อนนะครับ อ่ะ ตัดออกมานะฮะ อันแรกเนี่ยตัดออกมาเป็นสองท่อนแล้ว ทีนี้ถ้าต้องการจะใช้ด้านหน้าด้านหลังเราไม่ใช้เรากด delete ได้เลยคลิกขวาแล้วก็ คลิกขวาที่ตัว วิดีโอนะครับแล้วก็ delete นะครับโอเคนะ ทีนี้ อ่า ถ้าเราต้องการ add ข้อความนะครับ add ข้อความบนนี้ทำไงนะครับก็ เราก็คลิกที่อ่าเอาตรงนี้นะฮะมาอยู่ที่ข้อความไหนสมมติต้องการเพิ่มที่ข้อความนี้แล้วกัน นะครับข้อความนี้อ่า ข้อความแรกแล้วกันนะครับ เราก็เอาตัวนี้มาวางที่วิดีโอที่เราต้องการที่จะแทรกข้อความนะครับแล้วก็ ไปที่ add object นะครับแล้วก็ อ่า text นะครับ แล้วก็มาที่ text นะครับ โอเคนะ ก็ตรงนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาเลยนะครับ ก็ อ่า เขาต้องการที่จะถามว่าเรา add ที่ layer ไหน แน่นอน layer ของตัวหนังสือก็ต้องเป็นคนละ layer กับวิดีโอใช่ไหมครับ เราก็ตอนนี้เรายังไม่มี layer ของตัวหนังสือ เราก็คลิก add new layer นะครับ ปุ๊บ อ่า ตรงนี้เขายังไม่ทำอะไรให้ให้เรานะครับ จนกว่าเราจะสร้าง layer จนกว่าเราจะสร้างตัวหนังสือขึ้นมาจริงๆนะครับ เราก็มาคลิกลากด้านบนนะครับ ด้านบนนี้แล้วก็วาง cursor ลงไปนะครับ แล้วก็พิมพ์นะครับ อ่า แล้วก็พิมพ์นะครับ ตรงนี้ถ้าพิมพ์ภาษาไทยเนี่ย มันจะขึ้นเป็น ตัวสี่เหลี่ยมนะครับ แต่ถ้าพิมพ์อังกฤษเนี่ยเขาก็จะขึ้นให้ได้เลยนะครับ ทีนี้ถ้าเป็นตัวสี่เหลี่ยมทำไงนะครับ ก็แสดงว่าเรายังไม่ได้เลือกเป็นภาษาไทยนะครับ เราก็มาเลือกเป็นภาษาไทย ตัวที่เป็นภาษาไทยส่วนมากก็จะเป็น ที เอช อยู่ข้างหน้านะครับ ที เอช อย่างนี้นะฮะ อันนี้มีสารบัญ เราเลื่อนลงมานะครับ จนมาถึงตัว T นะฮะ ตัว T ตัว S ตัว T นี่ฮะ ภาษาไทยแล้วแต่เราจะเลือกเลยนะครับ ทีนี้ผมจะเลือก ที เอช สารบัญนะครับ ก็เราก็พิมพ์เข้าไปนะครับ อ่า ภาษาไทย ทดลองใช้นะครับ ตรงนี้โปรแกรมนี้สะดวกมากตรงที่เราสามารถที่จะปรับแก้ตัวอักษรได้หมดเลยนะครับ ขนาด ได้นะครับ สมมติผม เจ็ดสิบสอง เนี่ย <coughs> อ่า หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปรับจัดตรงวางตรงไหนได้ได้หมดนะครับ ตรงกลางได้หมดนะครับ ปรับสีก็ได้นะครับ ปรับสีนะฮะ เป็นสีอะไรดี สีสีดำนะครับ ก็ได้ อ่า สีดำมองไม่เห็น ปรับสีตรงนี้ได้เลยนะครับ สีขาว โอเค แต่แต่ถ้าลองดูสีดำก็ได้นะครับ สีดำ แต่เราใช้พื้นขาวใช่ไหมฮะ พื้นขาว พื้นตรงเนี้ย ปรับปรับสีพื้นได้ เราต้องมาที่ background นะครับ ในขณะที่เราทำงานอยู่เนี่ย เรา อ่า ปกติมันจะไม่ขึ้นตรงนี้นะครับ ถ้าเราต้องการที่จะแก้เกี่ยวกับข้อความนะครับ ให้คลิกแล้วก็ ด้านขวาก็จะขึ้น เมนูสำหรับปรับแก้ขึ้นมานะครับ ตรงนี้ fill background นะครับ พื้นหลังเนี่ยเราจะเติมสีอะไร เรา ตอนนี้ไม่มีสีนะครับ เราก็คลิก yes เพื่อที่จะให้มันมีสีขึ้นมานะครับ แล้วก็ ปรับเป็นสีอะไรดี สีขาวแล้วกันนะครับ อ่า สีขาวแล้วกดโอเคนะครับ ก็จะมีพื้นหลังสีขาวขึ้นมานะครับ โอเค ทีนี้ การเพิ่มเสียงนะครับ เพิ่มเสียง เราก็เอาเสียงเข้ามานะครับ ตรงนี้ ตรงนี้เป็นวิดีโอนะครับ เสียงก็คือตรงนี้นะครับ เรากดเพิ่มตรงนี้ก็ได้นะครับ เราก็กดเสียงเข้ามาหรือว่า มาตรงนี้ก็ได้นะครับ ได้สองที่นะครับ ก็ อ่า เพิ่มเสียงเข้ามาปุ๊บ กดโอเค ครับ เขาก็จะถามอีกแล้วว่าต้องวาง layer ไหนนะครับ แน่นอน อ่า layer ที่เป็น text เป็นวิดีโอ แล้วก็เป็นเสียง มันก็ต้องเป็นคนละ layer กันนะครับ เราก็ add new layer เข้าไปเลยนะครับ โอเค เราก็ได้ new layer เข้ามาแล้วนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ เราก็ลองเล่นดูนะครับ ลองเล่นดูว่า อ่า ก็จะประมาณนี้นะฮะ ก็แล้วแต่เราจะไปเพิ่มเติมนะครับ ทีนี้การ export ทำยังไงนะครับ ก็มาที่ export project เลยตรงนี้นะครับ ก็หลังจากเรากด export project นะครับ ก็จะขึ้นหน้านี้มานะครับ หน้านี้ก็จะแสดง ค่าต่างๆของวิดีโอที่จะที่จะออกมานะครับ ก็คือตรงนี้เราตั้งค่าไว้ตอนแรกนะครับ ความกว้างความยาวเท่าไหร่นะครับจำนวนเฟรมนะครับ ความละเอียดนะครับ อ่า อันนี้เราก็ไม่คงไม่มีปัญหากับมัน เพราะว่าเราเป็นคนตั้งเองนะครับ ตอนแรก ทีนี้ก็เราก็อาจจะเปลี่ยนชื่อนิดหน่อยนะครับ อาจจะเปลี่ยนชื่อตรงนี้แล้วก็แล้วแต่เรานะครับ ก็ตรงนี้ก็ตามนี้เลยนะครับ ก็หลังจากนั้นเราก็กดมาที่ export ได้เลยนะครับ กด export ปุ๊บนะครับ กด continue นะครับ เขาก็จะรัน อ่า render ให้เรานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่แสดงออกมาว่า เสร็จไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ อ่า นะครับ หลังจากที่ render เสร็จนะครับ เราก็ไปหาไฟล์ของเรานะครับ ตามที่เราตั้งไว้ในตอนแรก ตั้งที่อยู่ไว้ในตอนแรกนะครับ ที่อยู่ก็คือตรงนี้นะฮะ output นะครับ ได้ดีนะครับ new folder แล้วก็ทดลองนะครับ ทดลองนี่ตรงนี้เป็นชื่อไฟล์นะครับ อ่า ตรงนี้เราก็รอนะครับ โอเค หลังจากที่ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เขาบอกว่า convert conversion was completed นะครับ เสร็จสมบูรณ์กดโอเคนะครับ